สวัสดีจ้า วันนี้สมพรก็พามาชม ต้นดอกนางแย้มนะคะ ดอกเขาจะบานหมดแล้วนะคะ สีดำๆนี้นะคะก็โรยแล้วนะคะ ดอกข้างล่างนะคะ เขาก็จะร่วงลงไปข้างล่าง ดอกเขาก็ จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ช่อดอกหนึ่งก็จะมี 20 ถึง 30 ดอกนะคะ อยู่ในช่อเดียว อันนี้ก็เป็นดอกที่ร่วงลงมานะคะ ดอกก็จะมีลักษณะเหมือนดอกมะลิเลย สีขาวกลิ่นหอม นี่เลยจ้า ช่อใหญ่มากๆเลย ก็เป็นความสวยงามของ ดอกนางแย้มนะคะ ใบก็จะใหญ่มากเลยนะคะสำหรับ ดอกนางแย้มนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง ที่กำลัง ออกดอกนะคะ ดอกเขาก็จะตุมๆแล้วก็จะมีสีแดง แบบนี้นะคะ ก็เป็นดอกเล็กๆที่กำลังจะ เริ่มบานนะคะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ โน่นไง นี่เริ่มโผล่ออกมาแล้วนะคะ อีกต้นหนึ่ง ใบใหญ่มากๆเลย ต้นดอกนางแย้มนะคะ ก็จะมี อีกนะคะ นี่ ต้นเล็กอยู่เลยนะคะ ก็กำลังจะโตนะคะ นี่ก็เป็นลักษณะต้นของดอกนางแย้มนะคะ ใบใหญ่ แล้วก็มีนี่หัวใจสีม่วง นี่นะคะ ดอกเขาก็จะบานช่วงเช้า ช่วงบ่ายดอกเขาก็จะหุบแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นต้น ผีเสื้อราตรีนะคะ แตกยอดแตกใบขึ้นมาใหม่ ทีแรกก็มีแต่หัวนะคะ เริ่มแตกใบแล้ว อันนี้ก็เป็นต้นเทียนนะคะ สีชมพู ที่เม็ดร่วงลงมานะคะสปอนก็หว่านไว้เยอะนะคะ เมื่อปีที่แล้ว เพิ่งขึ้นมาต้นเดียวเอง อันนี้ก็จะเป็นฤาษีผสม นะคะ สีนี้จะสวยมากเลย ก็มีอยู่ ต้นเดียวนะคะ สีเดียว นี่ต้นนี้หักกิ่งมาปักชำ เป็นง่ายมากเลยสำหรับต้นฤาษีผสม เป็นง่ายแล้วก็โตเร็วด้วย นี่นะคะ สีชมพูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นนกน้อยนำโชค ต้นนี้นะคะจะสูง แล้วก็งามด้วยนะคะ แต่ดอกจะออกน้อยนะคะ สูง นี่ก็จะเป็นลักษณะของลำต้นนะคะ ก็ปลูกใส่กระถางไว้ นี่ต้นสูง ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ แต่ต้นนี้จะเตี้ยกว่า ก็ใส่กระถางปลูกเหมือนกันนะคะ นกน้อยนำโชค ผิดกับต้นโน้นเลยต้นโน้นสูง ต้นนี้เตี้ยนะคะ ดอกก็จะเป็นสีเขียวอยู่เลย ไม่ค่อยเป็นสีชมพูนะคะ นิสมอนก็ตัดกิ่งออกไปปักชำบ้างแล้ว ส่วนอันนี้ก็เป็นลักษณะของฝัก ต้นดอกชวนชมนะคะ ฝักเขาก็ จะยาวนะคะ แล้วก็เป็นแหลมๆแบบนี้เลย ใหญ่ยาวด้วยจ้า เวลาเขาแก่นะคะ ฝักอันนี้นะคะก็จะแตกออกแล้วก็ มีเมล็ดอยู่ข้างในนะคะ นี่ ต้อยติ่งฝรั่ง ฟ้าประทานพรสีขาว จะเป็นสีม่วง สีชมพู สีขาวจะโตช้ากว่า แล้วก็สีชมพูจะดอกเล็กกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นกวักมรกต ส่วนต้นนู้นก็เป็น ต้นพญาไร้ใบนะคะ โตเร็วแล้วก็ต้นสูงด้วยนะคะ ต้นใหญ่ด้วยสมพรก็ตัดทิ้งไปบ้างแล้วนะคะ นี่ก็เป็นต้นไม้ที่บ้านสมพรนะคะ ก็ปลูกไว้ดูเล่นนะคะ ก็มีไม่กี่ต้นนะคะ มีดอกเข็มสีชมพู ฟ้าประทานพรสีม่วงอันนี้ก็แยกมาปลูก อีกกระถางหนึ่งอันนี้อยู่ในกระถางนะคะ วันนี้สมพรก็พาเพื่อนๆมาชมต้นไม้ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า